สวัสดีค่ะ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพญานะคะ วันนี้มาทำความรู้จักกับ นางนาคีท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าแก้วมณีรัตนมรกตนาคนาคี เดิมทีนั้นเป็นธิดาพญาภุชงค์นาคราชกับเจ้าย่าสีปางตาล นามเดิมของท่านชื่อว่ายุลมาศนาคนาคีค่ะ เป็นนาคสีทอง มีใบหน้ากลมเล็ก ใบหน้าหวาน ดวงตาสดใส มีอุปนิสัยซื่อสัตย์กตัญญูเป็นอย่างมาก ได้ร่ำเรียนวิชาการต่างๆกับฤาษีกัสยปะและฤาษีพรหมเมธ มีอยู่วันหนึ่งค่ะ พระนางได้เดินทางไปพบกับท่านฤาษี แต่แอบเห็นอสูรตนหนึ่งกำลังวางยาและพ่นพิษไปรอบๆพำนักของท่านฤาษี พระนางยูรามาซึ่งมีความซื่อสัตย์กตัญญูจึงรีบเข้าไปขัดขวางและต่อสู้กับอสูรแบบไม่ห่วงชีวิตตน แต่ด้วยกำลังของนาคีน้อยมิอาจต้านทานแรงแห่งอสูรผู้ชั่วร้าย จึงถูกสังหาร ร่างของพระนางนั้นได้กลายเป็นงูน้อย นอนแน่นิ่ง และด้วยพิษของอสูรก็ทำให้เกล็ดงูสีทองนั้นได้กลายเป็นสีขาวซีดเผือก เมื่อพระอาจารย์ทั้งสองเดินทางมาพบ ก็เสียใจเป็นอย่างยิ่ง ฤาษีกัสยปะอันมีศักดิ์เป็นปู่ของพระนาง ก็ได้อุ้มร่างงูน้อยอันไร้วิญญาณไปขอความช่วยเหลือจากพระศิวะเจ้า แต่พระศิวะกำลังเข้าฌาน จึงได้ร้องขอต่อพระแม่อุมาเทวี พระแม่อุมาเมตตาในความกตัญญูรู้คุณ จึงมอบอัญมณีมรกตที่กำเนิดขึ้นในต้นภัทรกัปให้กับฤาษีกัสยปะ และมอบพรแห่งชีวิตให้กับฤาษีทั้งสองนำมรกตวางไว้ที่กลางอกของพระนาง แล้วใช้กำลังตบะปฏิสนธิพลังงานกัน ดึงดวงวิญญาณกลับมาได้อีกครั้ง มรกตก้อนนั้นก็ฝังลงไปที่กลางอก แล้วร่างงูที่ซีดเผือกก็กลายเป็นสีมรกตอย่างน่าอัศจรรย์ พระนางฟื้นขึ้นอีกครั้งพร้อมกับชื่อใหม่ที่พระแม่อุมาทรงประทานให้ นามว่าแก้วมณีรัตนมรกตนาคนาคี ต่อมาเมื่อถึงวัยอันสมควรก็ได้แต่งเป็นพระชายาพระยาอัคคินนาคราช มีอายุไขในเมืองนาคอยู่ราวๆสองร้อยปีทิพย์ และมาเกิดใหม่เพื่อสร้างบารมีในโลกมนุษย์ มาถึงจุดนี้นะคะ อาจารย์อยากบอกว่าพญานาคบางตนเลือกที่จะมาสร้างบารมีในโลกมนุษย์ เพราะทำได้ง่ายได้บุญง่าย แต่ก็ยังหลงง่ายเช่นกัน การมาเกิดในหนึ่งอายุขัยของมนุษย์เราจะเท่ากับหนึ่งวันครึ่งหรือสองวันทิพย์ของเมืองพญานาค จึงไม่แปลกเลยที่จะมีพญานาคมาเกิดเพื่อสร้างบารมี ถ้าใครรู้ตัวเองแล้วก็อย่าหลงนะคะ พลาดนิดเดียวสามารถลงอบายภูมิได้ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานสื่ออดีตชาติ ก็อยากจะขอให้ทุกท่านหมั่นทำความดีสร้างกุศลไว้ให้มากนะคะ หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ฝากกดหัวใจฝากกดติดตาม แล้วกดแชร์คลิปให้กับอาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ